สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนมาชวนเพื่อนๆไปงานแต่งงานของเราค่ะวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับ
พฤศจิกายน
สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับหรือว่าศุกร์หน้าที่จะถึงนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ยังไง เราไม่ค่อยมีเวลาจะได้ชวนใครนะครับ เพราะว่า
งานเยอะมาก
งานเรายุ่งมากนะครับ
ใช่
ยังไงเพื่อนๆที่เห็น อ่า E-CARD ในครั้งนี้นะครับ ก็ขอเชิญนะครับ หรือว่าติดต่อที่ไหนครับ
ที่นี่เลยค่ะ เบอร์ตรงนี้เลยสามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ครับ ยังไงก็เชิญมาร่วมงานเยอะๆนะครับ
กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดินทาง หูน้ำหนักหูน้ำหนัก